สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพาะมอนสเตอร่าไจแอนท์กันนะคะ ก็เมย์เนี่ยมีอยู่ประมาณ 10 เมล็ดนะคะ นี่ค่ะ วัสดุที่เราใช้เพาะวันนี้นะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวค่ะ นี่ค่ะ เป็นขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราจะมาใส่ในภาชนะที่เจาะรูมีรูระบายนะคะ แล้วเราก็จะวางเรียงๆไว้ในนี้กันค่ะ ลักษณะเมล็ดเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นมีอันนึงนะคะเนี่ยค่ะ มีรากออกหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่รากเขาไหมนะคะ แล้วเขาก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ ก็แบบที่เมย์บอกเลยค่ะ ก็คือจะใช้ขุยมะพร้าว แล้วก็จะเอาวางเมล็ดวางบนขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะคะ เดี๋ยวเราจะวางเมล็ดไว้แบบนี้นะคะ ก็เว้นระยะห่างเขาไว้นิดนึงนะคะ เวลาที่เราไปแยกปลูกเนี่ย รากเขาจะได้ไม่พันกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ โรยปิดหน้าเขาบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะรดน้ำเขาให้ชุ่มนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นสเปรย์หัวฉีดแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยล็อกเมล็ดเขาด้วยนะคะ ผ่านไป 3 วันนะคะ ก็จะสังเกตว่ามีอยู่เมล็ดนึงค่ะ เขาเริ่มงอกออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ อาจจะเป็นเมล็ดที่เราเห็นตั้งแต่ตอนแรกค่ะ ว่าเขามีรากแล้วอะผ่านไป 11 วันแล้วนะคะ เขาก็ทยอยงอกแล้วก็เริ่มมีใบให้เห็นแล้วค่ะ ครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ก็งอกทุกเมล็ดเลยนี่ค่ะ สังเกตว่าใบเขาออกมาชัดเจนแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเขาย้ายลงกระถางเล็กๆกันค่ะ วัสดุที่จะใช้ปลูกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดินผสมกับขุยมะพร้าวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะต้นออกมานะคะ ก็ทำอย่างระวังมือด้วยนะคะ นี่ค่ะ รดน้ำก่อนนิดนึงก็ดีนะคะ นี่จะสังเกตเห็นว่ารากเขางอกแล้วนะคะ นี่นะคะ ระยะเวลาก็ผ่านไปแล้วนะคะ 5 เดือนนะคะ เราเพาะกันเมื่อวันที่ 4 สิงหานะคะ เดือนนี้ก็เดือนมกราแล้วนะคะ ก็ 5 เดือนก็โตได้เท่านี้เองค่ะ แล้วก็จะบอกว่าที่เราเพาะกัน 10 เมล็ดอะ จริงๆเขางอกทุกเมล็ดเลยนะคะ แต่เพราะว่าน่าจะเป็นความผิดของเมย์เองนะคะ ก็ไม่ได้ดูแลใส่ใจเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยทำให้เหลือรอดแค่ 3 ต้นนะคะ นี่ใบน้องยังไม่มีรูนะคะ ตอนนี้ก็คือยังเป็นใบเต็มแบบนี้อยู่นะคะ เราก็จะเลี้ยงแล้วก็บำรุงไปเรื่อยๆค่ะ กุมภาแล้ว นี่ใบใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็มีใบเพิ่มด้วยนะคะ นี่ใบใหญ่มากเลยนะ เป็นรูปหัวใจเลยค่ะ นี่ ก็7 เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดมาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขานะคะ เราจะใช้วัสดุคือเราจะใช้ มะพร้าวสับนะคะ นี่กาบมะพร้าวสับแบบนี้นะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ